เปิดมาวันแรกอาจารย์บีมกับอาจารย์กี้ก็สั่งงานเลยว่าให้หาเงิน 15,000 บาทให้ได้ภายใน 2 อาทิตย์พวกเรา 5 คนเพชร ภูมิ JR นัท ข้าว ก็เลยมานั่งคิดกันจนได้ออกมาเป็นขายวงกบไม้ในนามวูดดิวะ วันนี้ทำสไลด์ present อาจารย์ต่อ แต่ติดปัญหานิดหน่อยตรงที่โรงงานบ้าน JR น้ำท่วม ซึ่งตอนแรกเราวางแผนกันจะไป one day trip ที่ระยองเพื่อถ่ายทำ footage แต่ก็ต้องล่มไปเพราะว่า นั่นแหละ น้ำท่วม ข้ามมาวันที่ 7 วันนี้อาจารย์ให้ present คลิปการตลาดที่ทำมาทั้งหมด 3 คลิป ซึ่งก็ไม่ผ่านต้องกลับไปแก้เศร้ามาก <laughs> วันนี้กลับมาแก้แค้นด้วยคลิปใหม่ ซึ่งผ่านแล้ว present ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ดีมาก
เออคุ้มแล้วที่อดนอน
วันที่ 12 และ 13 ในที่สุดเราก็มียอดขายแล้ว หลังจากโพสต์ขายตามกลุ่มมาหลายวัน เราไม่รอแล้ว หน้าด้านทักไปเลยละกัน เฮ้ยพี่ครับช่วยซื้อผมหน่อยนะครับ
ได้เลยน้องได้เลยน้องแต่พี่ช่วยอุดหนุน
จนสุดท้ายก็ได้มา 8,500 บาทกับ 5,100 บาทนะครับผม มาถึงวันสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจากเพื่อนๆ และก็ขอบคุณอาจารย์กี้และอาจารย์บีมด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้ลองอะไรใหม่ๆ สรุปแล้วเราทำยอดขายได้ทั้งหมด 13,600 บาทนะครับ ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ ไปแล้วครับ เจอกัน บาย